สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แอนจะมาสุ่มเป็นชุดที่มันเปลี่ยนสีได้นะคะ ของผู้ชายอะ่ะแต่แต่ว่าพี่ไม่อยากได้นะชุดพี่อยากได้แค่ท่าทางมันนะคะ แต่ก็ต้องได้อยู่ดีเนาะโอเค มาสุ่มกัน ตอนนี้มีอยู่สามร้อยยี่สิบเพชรนะคะ แต่ว่าถ้าไม่พอเดี๋ยวเติมใส่นะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ ดูไม่ออกเลย บางคนบอกว่ามันออกยากเนาะ ก็น่าจะยากจริงๆ มาไปอีกร้อย มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้หนึ่งอันแล้วนะคะทุกคน ไม่เกลือแล้วนะคะ มาอีกค่ะ เอออุ้ยอุ้ยได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว อุ้ย ทุกคน สามร้อย สามร้อยได้สองอันเลยอะทุกคน <laughs> เออมา อันนี้มันก็สุ่มออกได้เนาะ ใช่ปะ ไปต่อค่ะ พี่ขอเลือกอันที่ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะไปสุ่มต่อเนาะ ได้รับสิทธิ์โอเคไป มา <laughs> ไม่ออก โอเค โอเคนะคะ พวกนี้พี่ก็จะเก็บไปห้องแต่งตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเติมแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมมาเพิ่มเรียบร้อยแล้ว มาสุ่มกันเลยค่ะ น่าจะพอนะ ตอนนี้ก็ได้สองลูกแหละ แค่สามร้อยก็เพชรเองเมื่อกี้ โอเค สุ่มกัน อีมา อู้ไม่มา ไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะหลอกเราตอนแรก <laughs> น่าจะใช่เนอะทุกคน ไม่ได้อะ น่าจะหลอกเราตอนแรกให้เราแบบอยากสุ่มเติมอะอะไรไม่ออกอะว่าแล้วไม่พอแน่เลย อืม มาเออไม่ออกอะครับน้องๆไม่พอแน่เลย อู้อุ้ยออกแล้ว นี่ได้เร็วได้เร็วสามลูกอีกสองลูกนะคะ มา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 ชึบไม่ออกค่ะ <laughs> อีกค่ะ มาค่ะ ออกออกออกไม่ออก ไม่พอแน่เลยอ่ะ ดูดิ เอาแค่ตั๋วไว้ละกัน มาจ้ะ ไม่ออกจ้ะ <laughs> ขอเก็บพวกนี้ก่อนนะคะแป๊บนึง มาจ้ะ ไม่ออกจ้ะ <laughs> มา อีกหนึ่งร้อยเพชร มา นี่ได้แล้ว ออกง่ายครับ <laughs> อุ๊ย ก็ไม่ง่ายนะ ว่าดวงดีปะ บางคนอาจจะแบบหมด สี่พัน เพชรก็มีนะ ที่พี่รู้ มา ต่ออีก อีกแค่อันเดียวอ่ะ ขอให้พอนะ เพชรเนี่ย กลัวไม่พออ่ะ โอเค มาสุ่มอันนี้ละกัน อีกอันนึงบางทีเราอาจจะดวงดีนะคะ ชึบ มา มา ไม่ออก <laughs> มาค่ะ ออก ไม่ออก อ๋อ มันยังรับไม่ได้ มาจ้ะ ออกนะ มา ไม่ออก <laughs> What the fuck ลองเอาอันนี้ก่อนละกัน จะหมดกี่เพชรเนี่ย ขอเอาพวกนี้ไปสุ่มด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์นะ เราไม่อยากได้ ออกเถอะ ออกมา ออกเร็ว ไม่ออก อู้ จะหมดกี่เพชรวะ อู้ ต้องหมดเยอะแน่ๆเลยอะ นี่ก็สองพันกว่าเพชรเนาะ ถ้าหมด จุ่มหมดนี่ไม่ได้อะ ไม่ออกจ้า เจียมแกล้งค่ะทุกคน มาจ้ะ มา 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 อุ้ยไม่ออก อุ้ย ได้ท่านี้ด้วย เออ ได้ท่าบูย่าได้อยู่ มา เอ้า ออกท่าบูย่าใช่ไหม อุ้ย ได้อันนี้ อุ้ย ไม่อยากได้อะไรวะ เก็บไปห้องแต่งตัว อู้ไม่ได้ อีกแค่ครั้งเดียวอ่ะก็อู้เกินนะ มาจ้ะ เอ้า ได้อีกแหละ ก็ไม่อยากได้นะ ได้แล้วก็ยังจะได้อีก มาจ้ะ ไม่ออกค่ะ มาครั้งสุดท้ายออกมาเร็ว ไม่ออก <laughs> ว่าอะไร อู้ต้องเติมเพิ่มอีกแล้วทุกคน อะไรวะสองพันกว่าเพชรแล้วไม่ออก มา เติมเพิ่มแป๊บ ว่าละ มาจ้ะพอเถอะไม่อยากเติมเพิ่ม อุ้ยไม่ออก ไม่เป็นไร เติมเพิ่มแป๊บ โอเคเรามาเติมเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกเราหมดสามร้อยยี่สิบเพชร แล้วก็ตอนที่สองเราหมดหนึ่งพันกับ แปดร้อยกว่าเพชรเนาะ แล้วก็เราเติมเพิ่มมาหนึ่งพันเพชรเนาะ นึกว่าจะพอนะ เพราะว่าอย่างอีกแค่เดียวนะคะ ถ้าไม่พอนี่ยอมใจเลย มาสุ่มต่อละกัน ต้องไปให้สุดนะครับ มาค่ะ ชึบ นี่ได้แล้วได้แล้ว เอ้า นึกว่าได้แท้ก็ได้กระทะ อู้ตกใจหมด ไม่ได้ ก็ดีอยู่ดีกว่าไม่ได้ เออว่ะกระทะก็ได้ ห้องแต่งตัว ชึบมา ไม่ออกจ้า เกลือเหมือนเดิมจ้ะ มาจ้ะ ว่าละ มาค่ะ ชื่อพึ่ง ไม่ออกอีกแล้ว อะไรวะ มา โอ้แค่อันเดียวอะไม่ออกอะทุกคน What เออ มาจ้ะ ออกจ้ะ ไม่ออกจ้ะ โอ๊ย มา ไม่ออก อู้ มันจะหมดกี่เพชรวะ นี่ก็หมดเยอะเลยนะ ออกเร็ว มา โอ้โห ยอมยอม ออก ไม่ออกค่ะ ออก ไม่ออก มา สุ่มให้หมดละกัน ยอมเนาะ นี่ได้แล้ว อุ้ยได้กระทะอีกแล้ว อะไรวะ ก็ได้แล้วก็ไม่อยากได้ นึกว่าได้อะไรเนี่ย สาดีจงดีใจ ได้อีกแล้วใช่ปะ ได้อีกแล้วอันที่เคยได้อะ มาอีกอันนึง อู้จะหมด จะหมดสามพันเพชรเลยเหรอ ใช่ปะ ไม่ได้ อู้เกลือ นี่อย่างวะ เกลือเกิน เกลือเกิน อีกนิดเดียว เกลือเกิน อย่าบอกนะแค่ลูกเดียวว่าหนึ่งพันเพชรไม่ได้ โอ้โห อะไรวะ ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ได้ใช่ปะ นี่ได้แล้ว โอ้อยากจะร้องไห้ เนี่ย ที่สุดก็ได้มาแล้ว กว่าจะได้มาเนาะ ได้มาแล้วอะครับน้องๆ ได้มาแล้ว โอเค ส่วนพวกนี้ล่ะ <laughs> เก็บไป เก็บไปที่ห้องแต่งตัว ไหนมาดูดิ ออกยากออกเย็น โอเค เอามาใส่ ท่านี้ละกัน นี่ แล้วก็ ท่านี้ มาดูดิ เออ ตอนแรกนะคะ สรุปแล้ว ตอนแรกเราหมด สามร้อยยี่สิบ เพชร แล้วก็ตอนที่สองเราหมด หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเพชร แล้วก็ตอนสุดท้ายเราหมด แปดร้อย แปดร้อย เพชรนะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณ เกือบ สามพัน เพชรเนาะ น่าใช่ เกือบ สามพัน นะคะ ก็เกลืออยู่นะ บางคนหมดแค่พัน พันสามมาบางคน พันสามร้อยก็ได้เลยนะบางคนนะทุกคน แต่นี่อะไร อู้ ช่างเถอะดีกว่าหมดเยอะกว่านั้น เออ มันเลือกสี สีได้ เออ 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 ไหนลองเปิดนี่ด้วย อุ้ย เกลือ โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย